วันนี้ตอนเย็นๆนะคะ อันก็มาปล่อยวัวที่ทุ่งที่เราจัดไว้นะคะ ทุ่งหญ้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้เหมือนฟ้าร้องนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะไลฟ์นานหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ อันเดี๋ยวน่าจะไม่นานนะคะ น่าจะลงเพราะว่าพอเริ่มไลฟ์เสียงฟ้ามากลัวเหมือนกันนะคะ ก็จะให้ดู ตอนนี้เป็นสระนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ1 ล้านดวงใจ เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ เสียงฟ้าน่ากลัวมากเลย อันพอเราขึ้นไลฟ์ฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกเลยนะคะนั่นน่ะ เห็นไหม ก็คือน่ากลัว สวัสดีจ้า2 ล้านดวงใจนะคะ มาดูอันปล่อยวัวที่แปลงหญ้านะคะ ตอนนี้ฟ้าร้องอันก็หวั่นๆเหมือนกัน <laughs> กลัวค่ะ ก็จะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทาย5 ล้านดวงใจด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือบ่อปลานะคะที่หลังบ้านของอันหลังบ้านสวนนะคะ มันจะมีแปลงปล่อยเลี้ยงวัวมีสองสามตัวอยู่ตรงนู้นนะคะอันไม่ได้เดินไปหาเขา เพราะว่าฟ้าร้องนะคะ สวัสดีทักทาย16 ล้านดวงใจด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปตรงไหนดี ฟ้าร้องเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายดูต้นอันนั้นคือที่เราเอาไปแกงได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ39 ล้านดวงใจ ขอบคุณวินัยบุตรแสนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวอันไปหานะคะ คือวันนี้ไลฟ์จะอาศัยขึ้นวันละนิดๆแต่หลายรอบนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าอันทำคลิปยาวไม่มียอดวิวเลย อาศัยว่าไลฟ์พอที่จะมีเพื่อนๆเข้ามาชม พอที่จะได้เหรียญขยับบ้างนะคะ ก็ชมบรรยากาศทุ่งนาไหมนะคะ สวัสดีนะคะ 38 ล้านดวงใจแล้ว Aunna มานั่งเลี้ยงวัว แต่ว่าวัวมันอยู่ไกลนะเนี่ย แล้วฝนก็จะตกด้วย คงจะไลฟ์ไม่นานนะคะเพื่อนๆ ดูดอกบัวนะคะ เห็นไหม ขอบคุณนะคะ 51 ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ดูค่ะ เมฆหนามากเลยนะคะ ฝนก็ตกแล้วนะ ทางนู้น ประมาณไม่กี่กิโลหรอก เพราะว่าเมฆขาว น้ำฝนลงแล้วนะคะ ขอบคุณ 70 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า โอ๊ย หมวกค่อยไปไหน <laughs> โอ๊ย <laughs> ฟ้าก็ร้องเนาะเมื่อกี้ เออ อย่าเพิ่งร้องนะ ไอ้เราก็กลัวนะคะ ก็ธรรมดาแหละเนาะ เราอยู่ใต้ฟ้า ดู อันนี้คือมานั่งเลี้ยงวัว อันจะทำที่ปล่อยให้วัวกินแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้านี้ประมาณไร่หนึ่งนะคะ สองอันนะคะ ก็จะปล่อยให้เขากินนะคะ ตอนเช้าก็จะกินฟาง ขอบคุณนะคะ โอ้โห 149 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายเหมือนเดิมนะคะ อันก็จะขึ้นวันละนิดวันละนิด แต่ว่าบ่อยๆ คืออาศัยวันละ เอ้ย ครั้งละ 10 กว่านาที 20 นะคะ ไม่ขึ้นนานนะคะ บางทีก็อาจจะ 3-4 นาทีแล้วแต่จังหวะนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ดูค่ะ ดูบ่อปลาที่หลังบ้านนะคะ เนี่ย หลังบ้านสวนนะ ก็จะมีต้นไผ่ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร ผักที่กินกับลาบอะ นี่จ้ะ เออ เนี่ย อะไรนะ ผักเม็กเนี่ยนะ ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเรียกผักอะไรนะคะ แต่นี่คือยอดผักเม็กนะคะ ที่อันได้ปลูกไว้หลายปีแล้ว แต่ก็ได้กินบ่อยมาก สวัสดีนะคะ เนี่ย เห็นไหม ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ เป็นยังไงกัน <laughs> มานั่งดูวัวนะคะ ตอนเย็น เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ 5 โมงครึ่งก็เอาเข้านะคะเพื่อนๆ เอาเข้าคอกเขานะคะ คอกก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ไกลนะคะเพื่อนๆ นี่ไม่โตสักทีนะคะ วัวแก่นนะคะ ไม่ได้กินนมนะ แม่เขาไม่อยู่นานแล้ว แม่เขาเจ็บขานะคะ ขอบคุณนะคะ 120 ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ โอ้ สองตัวกินทางนู้นนะคะ ไม่ได้เดินไปนะคะ มานั่ง แล้วก็ฟ้าก็เหมือนจะครึ้มๆมานิดนึงนะคะ ก็ดูสิว่า กลัวฝนนะคะ ไม่ใช่อะไร เราอันจะนั่งตรงนี้นะ นั่ง พาทุกท่านชมบรรยากาศนะคะ แต่ว่าก็น่าจะย้อนแสงนะเนี่ย วันนี้น่าจะไม่ย้อนนะ นี่ สวัสดีค่ะ คนที่คอมเมนต์ทักทายเหมือนเดิมนะคะ อันก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ วันนี้ก็พามาดูวัวนะคะ แต่ว่าอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ได้ไปดูตรงนู้นนะคะ เพราะว่ามันหญ้า ก็เลยมา รอเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เขาก็กินอยู่ตรงนี้ตัวเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนที่ผ่านแล้วขึ้นมาไลฟ์นะคะ ก็จะได้ยอดเซ็นหรือว่ายอดเหรียญนะคะ ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ คนที่คอมเมนต์แล้วก็ทักทาย Aunna นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ thank you นะ อันก็มาดูวัวนะคะ เดี๋ยวประมาณ 5 โมงหน่อยๆก็เอาเข้าแล้ว เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ ก็จะเอาวัวเข้าคอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็เขาก็กินหญ้าอยู่นะคะ เพราะว่าไม่อยากไปไล่ ไม่อยากไปตามเขามานะคะ ก็ให้เขาปล่อยเขากินไปก่อนนะคะ แล้วอันจะพาเดินไปดู อาจจะพาเดินไปดู นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะพาเดิน มาดูบ่อน้ำ ที่อัน ขุดไว้นะคะไว้ เพราะว่าอันอยู่ที่นานะคะ ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเพื่อน นี่ ดูเห็นไหมเห็นวัวนะ มีอยู่ตัวหนึ่ง ก็สองตัวไหนนะไปทางไหนอีก นั่นสองตัวนะคะแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ ใช่ ใช่ อันนี้ชื่อบุญหลายนะคะ เนี่ย นี่ฮะเห็นไหมคะบุญหลาย อิ่มยังนะคะ เขาขึ้นได้นะคะแต่ต้องดูอารมณ์เขาด้วย ถ้าอารมณ์เขาไม่ดีก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> กินอิ่มยังนะคะ เราเลี้ยงเราก็ต้องดูอารมณ์เขาด้วยนะคะเพื่อนๆแปร โอ้ฟ้าร้องแล้วนะคะเพื่อนๆดูข้าวที่มีแต่หญ้านะคะ ข้าวอัน โอ้ หญ้าเยอะเลยนะคะ แต่ก็สู้ๆหญ้าเยอะก็ต้องสู้ๆนะ ทำไงได้ มืด กลับมาเหมือนเดิมกับกล้องนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศหน้าก็มารวมตัวกันแล้วนะ ก็มีแต่ตัวไม่ใหญ่นะ สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ4 ล้าน ดวงใจไอ้45 ล้านดวงใจนะคะตอนนี้ก็50แล้ว กระโดดไปกระโดดมาขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายนะคะเดี๋ยวสักวันเดี๋ยว ก็อันเป็นคนเต้น แล้ววันหลังอาจจะเอาเพลงอื่นให้ เต้น จะเต้นไม่สวยนะคะเพราะไม่ใช่นักเต้นโดยมืออาชีพเป็นนักเต้นที่แบบว่า ฝึกหัดมา เป็นนักเต้นรถแห่นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะโอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มือกล้องส่ายมากเลยส่ายไปส่ายมาส่ายมาเวียนหัวนะคะ เฮ้ย ดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยวประมาณอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะ วัวเข้าแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ย ลมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเขา ขอบคุณเขาทุกท่านด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายหน่อย ทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมน้องบุญหลาย กับแม่ Aunna นะคะ ขอบคุณนะคะ บุญหลาน ขอบคุณนะคะ ไป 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 ไปลูกไป ไปกินเนี่ย ไป ไปกินไป ไม่เอานะ อย่า <laughs> แนะหยุดหยุด <laughs> ไม่ได้ บางทีอารมณ์เขา เปลี่ยนแปลงเร็วนะคะเพื่อนๆ ถ้า เอ้ยหยุดนะบุญไหนอุ้ยเดี๋ยวเธอ ไม่เอาอะไรอิ่มแล้วนั่นเขาคอกไป เขาชอบแกล้งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเล่นกับเขาตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็เลยแบบว่าซนซนกับเรานะเพื่อนๆแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ แต่ว่า เราก็กลัว เพราะหนึ่งเรา เขาเป็น สัตว์นะคะ เราก็ต้อง คล้ายๆว่า กลัวไว้ก่อนนะ <laughs> เผื่อเขาทำอะไรเราเราก็เจ็บ ไปนะคะ เดี๋ยวอันก็จะลงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ ก็ตอนนี้นั่งชมบรรยากาศนี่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 เห็นไหมบ่อนะคะ ขอบคุณ109ท่านนะคะ เนี่ยเห็นไหม อุ๊ย บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนั่งไลฟ์อยู่ที่ห้องไม่เคยมีถึง100วิวเลยนะคะ ไม่มีคนถึง100ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา มีประมาณ30-40นะคะ แต่พออันมาไลฟ์ข้างนอกอะร่มไผ่นะ100กว่าเลยนะเพื่อนๆตอนนี้อันก็นั่งอยู่ ขอบสระนะคะ เป็นสระสระตัวนี้เป็นสระที่ทางหลวงเขา ขุดให้นะคะ แล้วเราก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเองนะคะ นิดเดียวนะคะ ก็คุ้มนะคะ1ไร่นะคะแถวจังหวัดไหน น่าจะได้เหมือนกันนะคะ น่าจะทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็อันก็จะ ดูคร่าวๆประมาณนี้แหละ เพราะว่า บางจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะไม่เท่ากันนะคะ บางที่มันอาจจะแพงบางที่ก็อาจจะถูกนะคะ แล้วอยู่ที่ ทางรัฐ เขาทาง ที่นั่นเขากำหนดมานะทางอะไรเขาเรียก กรม น่าจะ นะ น่าจะใช่จ้าเสียงฝนมาแล้วนะคะเพื่อนๆหลบหลบไปไป ฝนมาแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นนู่น เสียงฝนมาแล้ว บ๊ายบาย